อัปเดตข่าวสารของสาวๆแบล็คพิงค์กันต่อค่ะ เมื่อคืนค่ะได้เห็นภาพโปสเตอร์ใหม่ๆนะคะ ของการโปรโมท Born Pink กันไปแล้ว ต้องบอกว่าสี่สาวแบล็คพิงค์นั้นสวยมากกันทุกคนนะคะ และก็ลิซ่าค่ะได้รับการชื่นชมจากคุณแมงนะคะ ที่เป็นช่างแต่งหน้าเจ้าประจำของแบล็คพิงค์ด้วย โดยเธอนะคะเคยบอกว่าแต่งหน้าให้กับน้องลิซ่านั้นสนุกมากๆค่ะ เพราะว่าเครื่องหน้าของน้องลิซ่านั้นคือดีค่ะ เหมือนกับภาพวาดนะคะ แล้วก็หน้าสดนั้นก็สวยค่ะ แต่งนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็สวยแล้วนะคะ และดูจากการแต่งหน้าให้กับน้องลิซ่าในแต่ละครั้งนะคะ ดูท่าว่าคุณแมงเนี่ยเธอจะแบบว่าสนุกอะค่ะ เพราะว่ามีการได้ลองได้แต่งอะไรได้ได้เปลี่ยนลุคให้กับน้องลิซ่าโดยตลอดเลยนะคะ เรียกว่าถ้าไม่ใช่ลิซ่าเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดกันได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ส่วนภาพโปสเตอร์อื่นๆนะคะของเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้นะคะว่าจริงๆเนี่ยทั้งสองสาวค่ะ พวกเธอนั้นมา spoil การ comeback นะตั้งนานแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจนนี่กับโรเซ่เคยอัพรูปภาพเหล่านี้นะ แล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี ด้วยนะคะ ก็คือเป็นภาพที่มีการติด glitter นะแถวๆดวงตาแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนนะ ตอนนั้นที่ก็ผมส้มนะคะ รวมไปถึงสิงหาคมต้นเดือนเนี่ย โรเซ่ก็เคยมาอัพภาพเซลฟี่หน้ากระจกแบบนี้ให้กับเราได้ดูไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นบลิงก็ไม่รู้นะว่าพวกเธอมา spoil แล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อเช้านี้ค่ะ Pink Venom เองนะคะในเกาหลีก็มีการติดอันดับหนึ่งนะคะสำหรับ Melon Popularity Award นะคะ สัปดาห์นี้อีกด้วยค่ะ ก็เห็นว่าได้มา สอง สัปดาห์ติดแล้วนะคะ คุณผู้ชมเรียกว่าเป็นอะไรที่ปังมากนะ ก็ปรบมือค่ะให้กับความปังของพวกเธอเลยนะคะ และเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ะ ตอนนี้ค่ะมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าพี่ซูของเราค่ะได้รับรางวัลนักแสดงหญิงเกาหลีดีเด่นด้วยนะคะ ในการประกาศรางวัลของ Seoul International Drama ครั้งที่ สิบเจ็ด นี้อีกด้วย ก็ปรบมือค่ะให้กับความปังของพวกเธอเลยนะคะ มีเรื่องใหม่ๆนะมาให้กับบลิงได้ฉลองกันทุกวันเลยค่ะแอดก็เอาอัปเดตนะข่าวสารของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า